35เราไปที่135 35องศาครับ อันนี้คือมุมที่เรากำหนด นี่มุมที่กฎหมายกำหนด
That's not 100.
นะครับ
That is not 135, no? That is.
ทีนี้
Include everything.
ครับ ทีนี้เดี๋ยวครับนิดนึง
ค่ะค่ะ
ถ้าพอเราได้จับมุมได้แล้วก็องศาเลื่อนตำแหน่งตัวนี้มาหาจุดตัดที่เรากำหนดขึ้นมา เพื่อที่จะให้พื้นที่เสียน้อยที่สุด
ค่ะ
เลื่อนไปปื๊บให้น้อยองศา ให้ได้มากที่สุดก็คือมุมนี้เริ่มจากหักมุมนี้นะครับคุณฝนก็จะต้องเสียตรงนี้พอจับตรงนี้ปั๊บ ฉากมันสุดจะแค่นี้ หาจุดตัดของมันตรงนู้นไปหาคานนู้น เริ่มต้นที่จับต้องวิ่งไปตามมุมฉาก วิ่งไปตามหัวฉากสุดตรงไหนสุดปลายคานฝั่งนู้นริมคานฝั่งนู้นคานเรา30ต้องวิ่งไปให้สุดคาน ครับ หางตัวนั้นอยู่หางตัวนั้นต้องอยู่ตรงตะปูครับหางมือตรงมือนิ้วโป้งจับต้องไปตรงตะปูประมาณจุดที่เรากำหนด นะครับผม
Kann sein.
เอาใจโดดแม็กมาทางนี้ แม็กมาทางนี้ ไปตามกฎหมายเราได้ตำแหน่งนี้ เราได้ตำแหน่งนี้นะครับผมทีนี้มันไปเยอะมากทีนี้เราก็มาเริ่มจุดตัดตรงนี้แล้วเราก็มาปรับองศาใหม่ แต่ให้มันเกิน135ให้มันเกินไป นะครับผมให้มันเกินไป เราไปที่160เลย160เลย อันนี้คือเกินกฎหมายกำหนด มีกฎหมายกำหนด ประมาณนี้ เราก็จะได้มุมนี้
กดฉากอะ
ครับเอาไปตรงนี้ ดึงไปตามหางฉาก ดึงไปตามหางฉาก ครับผม ประมาณนี้อย่างเงี้ย
อันนี้คือ
ครับ ตรงนี้คือ 160 องศา
ดึงไว้แม็กดึงตึงไว้
160องศา
ดึงองศา160 องศา
ดึงตึงดึงตึงอืม
160องศา
นั่นแหละ
อ้าวมีตะปู
That's it.
35เราไปที่135 35องศาครับ อันนี้คือมุมที่เรากำหนด นี่มุมที่กฎหมายกำหนด
That's not 100.
นะครับ
That is not 135, no?
ทีนี้
That is.
Include everything.
ครับ ทีนี้เดี๋ยวครับนิดนึง
ค่ะค่ะ
ถ้าพอเราได้จับมุมได้แล้วก็องศาเลื่อนตำแหน่งตัวนี้มาหาจุดตัดที่เรากำหนดขึ้นมา เพื่อที่จะให้พื้นที่เสียน้อยที่สุด
ค่ะ
เลื่อนไปปื๊บให้น้อยองศา ให้ได้มากที่สุดก็คือมุมนี้เริ่มจากหักมุมนี้นะครับคุณฝนก็จะต้องเสียตรงนี้พอจับตรงนี้ปั๊บ ฉากมันสุดจะแค่นี้ หาจุดตัดของมันตรงนู้นไปหาคานนู้น เริ่มต้นที่จับต้อง